อะไรนะครับ
ไอ
มอนเตโลครับ
อ๋อมอนเตโล
พัดไป ในค่ำคืนที่ใจเปลี่ยวเหงา
นึกว่าจะเป็นมาบูโร
ว่าคนทางนี้ยังคิดถึง
นึกว่าจะเป็น
แม้ไม่เคยได้เจอ
ผมใช้ตอนนี้ผมใช้ Tiny Task ผสมกับ auto click ตกปลาอัตโนมัติเลย
ถ้าหากคืนนี้ไม่มีแสงดาวฉันขอส่งข่าวไปกับสาย
นั่ง auto click แล้วให้ Tiny Task แม่งหมุนอยู่ตรงนี้
ถ้าหากคืนนี้ไม่มีแสงดาวเธอจะคิดถึงกันบ้างไหม ฝากบอกกับลมให้ลอย
อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับข้าวก่อน
ข้าว
เธอจะทำอะไรเธอไปคุยกับข้าวก่อน
ไม่ได้คุยกับเขานะเราต้องไปคุยกับข้าว
คุยเลยกลายเป็นหมาข้างถนนอะ
อยากให้เธอไปกูนเธอไปกูนกับข้าวก่อน
อะไรนะอยากให้เธอไปกูนเธอไปกูนแมวขาวก่อน
เออเฮ้ยเออน่ะ
โอ้ไม่อะตัวสืบพันธุ์เลย
ฮะ
ฮะ
อะไร
แท็กแมวขาว dangerous มาก
<laughs>
สวัสดีครับผม
เป็นไรลมมันเข้าหมดแล้ว แล้วเซนรู้ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้น
TikTok Live 2 ทุ่ม
พบกันครับคืนนี้ TikTok Live 2 ทุ่ม เบรกอะไรอะ
ฮะ
โอ้ยวันนี้ไลฟ์ดีกว่าวะ
และ
ไม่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 
และ ไม่เป็นไรพี่เข้าใจได้เซนพี่กำลังยับยั้งตัวเองอะ และ
วายไม่ตัดวายวาย
ไอในสไปเดอร์แมนอะไอด็อกเตอร์ไอออกเตเวียสอะไอที่มันมีเซ็นเซอร์ยับยั้งอะ <laughs> ยับยั้งตัวเองอะ ทำไมกูนแบบนี้
ไปกับเขาหรือจะกลับกับพี่ทุกวันเดินทางมา
กูนกับเขาหรือจะกูนกับพี่ เฮ้ยวาฮาร่าโคตรแรงไอ้ แม่งแรงกว่าเซนโตอีก
คิดถึงคนที่อยู่ไกล
ไอ้จะไม่แพ้แอตตันมาติน
จึงฝากเพลงนี้ไปกับสายลมห่มความคิดถึง คำ
ว่าผมแก้ปุ่มที่อะไรวะแป๊บนึงนะ
ยังจำได้ดี นานนับปีจนป่านนี้ไม่เคยได้เจอเมื่อหลับตาลงขอจงหลับฝันคงมีสักวันที่ฉันและเธอได้กลับมาเจอกันอีกสักครั้งในวันของเรา ถ้าหากคืนนี้ไม่มีแสงดาวเธอจะคิดถึงกันบ้างไหม ฝากบอกกับลมให้ลอยพัดไป ในค่ำคืนที่ใจเปลี่ยวเหงา
ทำไมกูเติม Roblox เพิ่มอีกอะ
ว่าคนทางนี้ยังคิดถึงเธอแม้ไม่เคยได้เจอข่าวคราว ถ้าหากคืนนี้ไม่มีแสงดาวฉันขอส่งข่าวไปกับสายลม
ครับครับ
อะไรนะคุยตั้งคลับขึ้นมา
ไม่
โอ้แย่มากเลยเดี๋ยวจะฟ้องแมวขาวเนี่ย
<laughs>
คำสัญญาเนิ่นแล้วนะยังจำได้ดี
พี่ซันพี่ซัน โอ้ สายจะแฉวีรกรรมเขาบอกก็แม่งใครจะไปเปิดกูเนอร์คลับแล้ว
นานนับปีจนป่านนี้ไม่เคยได้เจอเมื่อหลับตาลงขอจงหลับฝันคงมีสักวันที่ฉันและเธอได้กลับมาเจอกัน
ต้องให้มัวเป็นซีอีโอนั่นเอง
วี
อีกสัก
ตีกูล
วีปืน
ครั้งในวัน
ลีนรวยรวย
ของเรา ถ้าหากคืนนี้ไม่มีแสงดาวเธอจะคิดถึงกันบ้างไหม
กูฟังการเติมแรนเจอร์ เบนเบนเบน
ฝากบอกกับลมให้ลอยพัดไป
เบนซีคลาส
ไม่ออก
อุ้ยเชี่ยพี่
ในค่ำคืนที่ใจเปลี่ยวเหงา
ครับไปได้ ครับครับครับ
ว่าคนทางนี้ยังคิดถึงเธอแม้ไม่เคยได้เจอข่าวคราว
พี่เชื่อไหมว่าเมาส์สามารถดูผมได้ เอ็ม เอ็ม
ถ้าหากคืนนี้ไม่มีแสงดาวฉันขอส่งข่าวไปกับสายลม ถ้าหากคืนนี้ไม่มีแสงดาวเธอจะคิดถึงกันบ้างไหม ฝากบอกกับลมให้ลอยพัดไป ในค่ำคืนที่
ออกเรือ
รวยจังวะ
ใจเปลี่ยวเหงา
อะไรนะไปไหน
ออกเรือดีกว่า
ว่าคนทางนี้ยังคิดถึงเธอ
มันไม่รุ่งแล้วอ่ะแต่ก่อนมัน แต่
แม้ไม่เคยได้เจอข่าวคราว ถ้าหากคืนนี้ไม่มีแสงดาวฉันข้อส่งข่าวไปกับสายล
โอ 150,000
ไม่ได้เยอะ
ม ถ้าหากคืนนี้ไม่มีแสงดาว ฉันขอส่งข่าวไปกับสายลม
เออกลับมาแล้ว
ว่าเราต้องซื้อบ้านวะ
ซื้อแล้วทำอะไรได้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
Deluxe Penthouse เหรอ
เกมนี้มันไม่ล็อกเด็กให้อ่ะทำตัวไม่ถูกเลยเกมนี้ ไม่ยอมล็อกแม่งให้ ตอนนั้นละ
ไอสัตว์บ้านแม่ง10 ล้านไอ้เหี้ยโอ้โห
ซื้อเลยวะ
2 ล้าน double story villa
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือ
อันนี้4 ล้านว่ะริมน้ำเออเดี๋ยวค่อยซื้อ
มันสนหรือเปล่า
ได้33เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวซื้อเลยบ้าน
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟน
มัน4 ล้านเลยนะเว้ย33อะ
แม่จันจันและจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่
เท่าไหร่วะ
กับไอ้ทุยในหน้าของฉั
ดูดิ 3 ล้าน3 ล้าน
ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือ
แม่งแพงกว่าอีกไอ้เหี้ย
แพงกว่าเฟอร์รารี่นะแต่ถ้าซื้อบักอะเฟอร์รารี่แพงกว่า
ใจ
อ่ะ
อ๋อยังเหลืออีก100 ชั่วโมงเหรอเฟอร์รารี่อ่ะ
ที่สุดภายในสุดขั้วหัวใจเป็นน้องได้ไหม ที่อยู่มีไอรับรองหัวใจไอเป็นของอยู่
เอ๊ะ เอ๊ะ งงไอ้เหี้ยกู confirm แล้วมันขึ้น purchase แต่ตังค์กูไม่มี มึงไปเอาตังค์จากไหน
ตัดบัตรอัตโนมัติ
ไปเช็คโรบักก่อน ตัดบัตรอะตัดโรบัก
<laughs>
เนี่ยเกมเนี่ย ตรงไอ้เนี่ยตรงเทรลเลอร์มัน แค่
หากตัวเปิงใจอันเฮามาเป็นแฟน
ไม่แต่ว่ามัน มึงต้องเกี่ยว trailer ใหม่เว้ยมึงต้องเกี่ยวแบบมุมรถเอียงอยู่เลย
จะบอกแม่
เพราะว่าเกี่ยวปุ๊บแล้วรถมันเอียงตามได้
ฉัน
เอ้ยไม่ใช่ trailer มันเอียงตามได้
เลี้ยวอะตอนเลี้ยวมันจะ
ลยกว่าใจมันปล่อย
เอียง เอียงได้
แก้มนั้น ลาลาลาลันโปรดจับมือฉันจะพาไป
แค่พับก็
ที่สุดภายในสุดขั้วหัวใจเป็นน้องได้ไหม
รู้45เล็กจัง
หัวใจไอเป็น
เอาจริงๆมันต้องใช้รถที่แม่งเป็นขับสี่อะลาก แม่งลากดีเว้ย รถที่แม่งเป็นขับหลังลากแม่งแปลก
มันดึงไม่ขึ้นเนี่ยไอตอนดึงแม่งออกจากน้ำอะดึงไม่ขึ้น
ๆเวลาตอนเลี้ยวออกด้วยรถพวกนี้มันเลี้ยวได้อะแต่ว่ารถพวกนั้นแม่งเลี้ยวไม่ได้
น่าเดี๋ยวก็ใช้เบนซ์ขับหลังล่าง
ก็แม่นก็ไอ้
ไอเนี่ยเบนซ์อีคา
มันแบบใจเมียยิงเมืองกรุง
อ๋อ ปกติกูใช้ฟอร์ดไลท์นิ่งอะกูเปลี่ยนเป็นแรมคันใหญ่อะมันขับดีขึ้นเยอะเลย
ไปบ้าน
แล้วรถเครื่องเฮาแล้วอ้าย
ที่ใช้เบนซ์เพราะว่ามันดูตลกเดียวแบบเบนซ์คันน้อยๆลากเรือลำเบลเลอร์
โอ้มันมีปัญหา พูดก็มาเอา
มันจะมีปัญหาตอนเอาแรมขึ้นอ่ะแบบถอยขึ้นแรมถอยขึ้นเนี้ย รถมันจะไม่ค่อยไปอะเหมือนแรงมันไม่มีอ่ะ ไม่แรงม้าแรงม้ามันเห็นกราฟ แรง ไม่ไป อ๋อเดียวกันนี่หว่า ขับแล้วมันจะเรือคือขับรถลงน้ำ
คืองี้
ฮะ
คืองี้เว้ย
อ่ะคืองี้
สัตว์ อ่า เอา ไป เดี๋ยวไป จะฝากความรัก
ลำเดี๋ยวลำหนึ่งบั๊กแล้วได้นี่ เอ้าไอ้เหี้ยรถกูติดเสาอะไรไม่รู้โอเค
เสาประปาพี่
ฮะ
เรื่อง
ทำไมเซนต้อง งงอ่ะเซนไม่เข้าใจอ่ะ
เอ้าเอ้าทำไมอ่ะ
ทำไมเซนต้องสงสัยอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
แล้วไงต่อ
เออแล้วไงต่อ
เฮ้ยมันเข้าใจแล้ววะ
เอ้า เอ้าไม่ต่อ
แล้ว
เออแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
เออแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
ผมก็รออยู่เนี่ยแล้วไงต่อพี่มัวจะพูดอะไรต่อ
แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ
นั่นน่ะดีแล้วไงต่อ
แล้วมันก็คงเป็นยังไงต่อ
ลำแรงจังวะ
ปลา
ฮะ
เสียน้ำหนักเท่าไหร่
49
เป็น บางลาย
นี่มันเรือเบย์ฮาร์เบอร์บูชเชอร์นะเว้ย
แนวแนวแนวแต่นั่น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 แนว
ได้น้ำดีๆอ่ะ
น้ำอะไรอ่ะพี่
น้ำแถบนี้แม่งไม่ดีอะ
พี่น้ำอะไร
ข้ามเลย
อะไรกูถามดีๆ คืองี้ไปของ
เฮ้ย เริ่มสุดจะทนกับคนอย่างเธอ
<laughs> รอดูโอกูมาก่อน
ใครวะดูโอพี่
<laughs> เดี๋ยวมึงได้โดน double เลย
ใครวะ
เดี๋ยวมา
<laughs> แม่งพากันคิดมุกแล้วแม่งก็เล่นใส่กันเอง
ไปซื้อของแป๊บนึง
อ๋อ
กูมีปืนแดกลีโจโจ
จริงเหรอของ
ใช่หรอจริงปะ
แก๊งแก๊งเตอร์แก๊งเตอร์เออเออเออ กันตึมเรนเจอร์อะไอ้เหี้ยโคตรปั่นโคตรชอบเลย แม่งฮาจัด จากแก๊งสเตอร์แม่งกลายเป็นแก๊งกะหรี่หมูไก่ทอดเลยไอ้เหี้ย
ฮ่า
บลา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 
เนี่ยมันมาละ
อะไรนินทาผมเหรอ
อืม
นินทาผมเหรอ
เปล่า กูรอ คู่เกียนมา
รอทำไมทำไมต้องรอทำไมต้องรอนะทำไมไม่มีอะไรนะ
<laughs> แม่งเปิดกูก่อนเลย
ใคร ใครสั่งให้รออะ
<laughs> แม่งเปิดกูก่อนเลยนั่นน่ะ
อะไรเหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวมันดูคนเดียวไง
เขาจะลากผมลงนรกไปด้วยอ่ะ
<laughs>
อ้าวไม่ได้อยู่อยู่แล้วเหรอ
อ้าว
อ้าว
<laughs>
ถ้าพี่พูดอย่างนี้นะ
เขาบอกว่าเขาจะรูปพี่ไปปาเจโร่
เออ
ไม่พี่จะโดนหนักกว่านั้นเว้ย
โอ้โห
แล้วไงต่อ
กลัวละอย่ามาใกล้กู
<laughs> ไม่มันเป็นธรรมชาติ
ไม่เชื่อ
มันเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติกี่โมง
ธรรมชาติของแล้วไงต่อ
เออ เห็นทุ่งโล่งตรงนู้นไหมไปเล่นตรงนู้นอ่ะ
ไม่มันเป็นทุ่งแล้วไงต่อ
โอ้
<laughs> มันเป็นทุ่งไงทุ่ง
ระวังโดนเตะจากนัดไทยคิวนะ
เฮ้ย
พูดไปเฉยๆไม่มียศหรอก
<laughs> เนี่ยเนี่ย
ขู่ไว้ให้กลัวเฉย
แอคอาร์ตแต่อำนาจไม่มี
ใช่ใช่ ผมอ่ะรู้จักกับคนดังในวงการมากมาย
แต่เขาไม่รู้จักคุณ
ผมบอกเลย ใช่
<laughs>
ผมมารู้จักนายกด้วย แต่นายกอะไม่รู้จักผม
ตอนนี้ยังไม่รู้จักเหรอ ผมรู้จักกับเซเลนสกี้กับโดนัลด์ทรัมป์ด้วยแต่เขาไม่รู้จักผมอะ
เขาก็รู้จักเราเหมือนกัน
เยี่ยมไปใหญ่ละ มันไปไกลแล้วนะจังหวะน่ะ
ผมพูดทุกวันเลยให้ผู้นำโลกปรองดองกัน
เอ้ย เออ เอ้ยแต่ผมอันนี้น้อยเนี่ยเอ้ยแต่ผมอันนี้นะ เออผู้นำยูเครนเคยกดไอ้กดไลค์โพสต์ผมด้วยนะไอ้กดไลค์คอมเมนต์ผมด้วยนะ
บอกว่าอะไร
ก็ใน X อะก็ตอนนั้นเขียนไว้ว่าสาราว่ายูเครนอะ เหมือน <laughs> ยูเครนสู้ๆอะ <laughs> แล้วเขากดไลค์มาเออ
<laughs> เออเออ
โอเค
ไม่อะเรื่องนี้เราจะไม่พูด
คอมเมนต์นี้มีประโยชน์เลย คอมเมนต์นี้มีประโยชน์
มันเป็นเรื่องการเมืองแต่ผมพูดได้เลยว่าผมไม่ได้เชียร์ยูเครน
ใช่ เนี่ยผมมีคลิปอันหนึ่งอันที่เขาเป็น edit ซินเวียในไอ้ ซาเวสอะแล้วมันมีรถ ไอ้แรม TRX มันเต้นอยู่ด้านหลังอะ
รถเต้น
<laughs>
แม่งคาจัดไอ้เหี้ย เหี้ยแม่งอยากได้ Lot of Forgotten Fang ไว้ไอ้เหี้ยอ้าว
ใครอะ
อันนี้กูไม่ตอบ
ไม่ใครอยากได้อะ
อันนี้กูก็ไม่ตอบ
ใคร
ทำอะไรกิน
ขออนุญาตไม่ตอบ
ใคร ใครอยากให้มึงตอบ
เออ
แล้วไงต่อ
โอ้
แล้วไงอ่ะ
เฮ้ยเราเลดวอลสำเร็จวะ
อืม แล้วไงต่อ
<laughs>
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
โอ้ยพอเหอะไอ้เหี้ยรำคาญแล้วเนี่ย
<laughs> ก็แล้วไงต่อไงพี่
นั้นเอารูปนั้นเอารูปนี้เอารูปผู้หญิงคนนี้ไปดูแล้วห้ามหลีตา
โคตรแย่
ไหนวะ มันต้องห้ามหลีตาวะ
ลองดู ลองหลีตาดู
กูมองไม่ชัดไอ้เหี้ย
มันจะกลายเป็นหน้าลุง
โอ้ยเหี้ยกูไม่จำเป็นต้องหลีตากูก็เห็นเงามาแล้วอ่ะ <laughs> กูแบบพร้อมไฮฮิตเลย
ออกไลอยู่
<laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่ต้องหลีตากูก็เห็นแล้วอะ โอ้ไม่เหยื่อหมดแล้วเวนเอ้ย อืมแล้วยังไงต่อนะ
โอ้ไอสัตว์
อะไรเซน
กูเปิดหูฟังมากูต้องเจออะไรเนี่ย
เอ้ากูกำลังสงสัยอยู่ไง กำลังสงสัยว่า
โอ้ยโอ้ย
แล้วจะทำยังไงต่อ
พี่ซันไปไหน
เฮ้ย แล้วทำไมเรือกูไปนู่นน่ะ อะไรวะ
เย็ดเคฉลามเต้น
What the hell
ไอพี่ซันไม่เป็นไอ้แน่ไอ้ fisherman อะไม่เข้าไอ้งาน fisherman มันอะ
เออมันต้องเข้าใช่ปะ
เออ
Fisherman Friend
ลืมอ่ะเข้าแล้วได้
พูด
หืมหอมเลยทุย
ตังค์
เซน
เมื่อกี้เกือบไม่ได้กลับบ้านเลย งอแงสตาร์ทไม่ติดลง
ของดคุยกับพี่มั่ว10 ปี
แล้วไงต่อ
เซน
เออโอ้ย
<laughs> เห็นไหมเซนพอกูไม่ทำก็มีคนทำให้กู
ยอกยอกยอก
ควย
แกไม่มีหนทางแล้วเซน
ควยจริง
<laughs>
พอพอพอยอกยอก อ้าวไอ้เหี้ย แล้วไงต่อ
<laughs>
นี่เป็นไงล่ะเขาได้ mythic อันนี้ได้ uncommon
ถ้าหากคืนนี้ไม่มีแสงดาว
ๆฮะ
เธอจะคิดถึงกันบ้างไห
อะไรกัน
นั่นแหละ
แล้วทำไม
ฝากบอกกับ
แล้วเมื่อกี้ทำไมผมไปอยู่บนเรือคุณวะ
พี่อย่าพูดว่าแล้ว
ใจเปลี่ยวเหงา
เดี๋ยวว่าอยู่บนเรือเราไม่กดกัน
สัตว์พี่ก็รู้
คิดถึงเธอ
พี่พี่ห้ามพูดว่าแล้ว พี่เข้าใจไหมว่าคือคำสาป
ครับ
ครับใครอะ
แล้วไงต่อ
ใครอะ
แล้วไงต่อ
ใครอะ
แล้วไงต่อ
แล้วใครอะ
ก็มันคือคำสาปแล้วไงต่อ
แล้วใครถาม
มันก็คือแล้วไงต่อ
แบบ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 
ไข่ไข่ไข่
เฮ้ย ซัน
แล้วไงต่อ
ไข่ไข่ไข่
แล้วใครต่อ
ไข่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 
แล้วใครต่อ
ไข่ไข่ไข่
แล้วใครต่อ
ไข่ไข่ไข่
แล้วใครต่อ
เฮ้ย
ไข่ไข่
แล้วใครต่อ
ไข่
แป๊บหนึ่ง มิ้วไมค์มันส่งตัว
โอเค ตัดภาพมาที่กูได้ common fish โคตรเศร้า
โอ้ยใหญ่กว่าเรืออีกอ่ะ
คำสัญญาเนิ่นแล้วนะยังจำได้ดี
แม่งเอ้ย
เนี่ยเซนพากูผิดอ่ะ
นานนับปีจนป่านนี้ไม่
เอ้า ใคร
จริงเหรอ
เคยได้เจอ
กันแน่
เมื่อหลับตาลงขอจงหลับฝันคงมีสัก
ได้เลยได้เลย
วันที่ฉันและ
very very cheap one pound fish very very cheap
เธอได้กลับมาเจอกัน อีกสักครั้งในวันของเรา
อื
ถ้าหากคืนนี้ไม่มีแสงด
ม
อืม
าวเธอจะคิดถึงกันบ้างไหม ฝากบอกกับลมให้ลอยพัดไป ในค่ำคืนที่ใจเปลี่ยวเหงา
ก็เด็กเวลาเด็กดูเขาเด็กเด็กสมัยนี้ติด TikTok ไง
ว่าคนทางนี้ยังคิดถึงเธอแม้ไม่เคยได้เจอข่าวค ราว
very very good one point
<laughs>
ตอบไม่ได้
ถ้าหากคืนนี้ไม่มีแสงดาวฉันขอส่งข่าวไปกับ
ต็อกติ๊กต็อก
คือคือ
สายลม
คือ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 
แล้ว
ถ้าหากคืนนี้ไม่มีแสงดาว
ใน YouTube มันพูด